สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ เทศบาลตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ 21-25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เมื่อวันอังคารที่ 22 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกา นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ประธานคณะกรรมการ บริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วย คณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกอง และเจ้าหน้าที่ จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ดำเนินการประชุมร่วมกับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานของกองทุน เกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพ และการป้องกันโรคของคนในชุมชน และร่วมพิจารณาโครงการที่จะดำเนินการในปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด ในเวลา 9:30 น.นายฝนก้อนแก้ว เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้ร่วมกิจกรรมโรงเรียน ผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด โดยมีการลงทะเบียน การออมเงินสวัสดิการสังคม สะพานบุญ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิแผ่เมตตา ซ้อมร้องเพลงประจำโรงเรียน การปฐมนิเทศ ชี้แจงตารางเรียนรายสัปดาห์ ทำแบบสำรวจ ความพึงพอใจการจัดพิธีเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุ และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การจัดสวัสดิการสังคม ให้แก่ผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด กิจกรรมสุขภาวะทางร่างกาย การประเมินสุขภาพ การดูแลสุขอนามัย วิทยากรโดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลแม่ระมาด ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด และในเวลา 13:30 น.นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วย คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่ จากเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาสถานที่ราชการ ที่สาธารณะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 แห่งราชวงศ์จักรี ซึ่งตรงกับวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติให้เป็นที่ประจักษ์ และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่มีต่อปวงชนชาวไทยนานับประการ ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด หมู่ที่ 4 ตำบลแม่ระมาด เมื่อวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน เวลา 9:45 น.นางนงครานสุริเมือง รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้ร่วมมอบผ้าห่มกันหนาว แก่ผู้ประสบภัยหนาว ตามโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ซึ่งได้รับการสนับสนุนผ้าห่มกันหนาว จากบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ระมาด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน เวลา 9:30 น.นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด และนางนงครานสุริเมือง รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วย ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข เจ้าหน้าที่ จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นิติกร และเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายใน ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีชาวบ้านร้องเรียน เรื่องร้านค้าตลาดสด ทิ้งสิ่งปฏิกูลส่งกลิ่นเหม็นรบกวน บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาด และในเวลา 10 นาฬิกานายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากงานไฟฟ้ากองช่าง ดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะ ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกานายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ นายพุทธพงษ์สารวิชัย ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลแม่ระมาด เข้าร่วมโครงการ สุขภาพดีวิถีไทย ยาไทยบรรเทาทุกข์ สู่ชุมชนรู้ทันภัยโควิด -19 ผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจส่วนต้น และระบบกล้ามเนื้อที่บ้าน ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย ณ โรงพยาบาลแม่ระมาด วันที่ 11-25 พฤศจิกายน นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จัดงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด ดำเนินการฉีดล้าง ทำความสะอาดถนน และส่งน้ำอุปโภคบริโภค ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด และมอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากงานสวนสาธารณะ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก